เครื่องบินขับไล่ เอฟ สอง เอช Banshee เป็นหนึ่งในเครื่องบินเจ็ตที่มีชื่อเสียงที่สุดในยุคของมัน เป็นสัญลักษณ์แห่งยุคเปลี่ยนผ่านระหว่างเครื่องบินใบพัดและยุคแห่งการต่อสู้ความเร็วสูง เครื่องบินลำนี้ได้รับการพัฒนาในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ และได้กลายเป็นเครื่องหมายแห่งเทคโนโลยีอากาศยานในยุคสงครามเย็นตอนต้น ด้วยดีไซน์ที่เพรียวลมและประสิทธิภาพที่ไว้ใจได้ เอฟ สอง เอช Banshee ได้กลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินประจำเรือบรรทุกเครื่องบินที่ได้รับความเคารพมากที่สุดในรุ่นของมัน และเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาเครื่องบินขับไล่เจ็ตที่เร็วและล้ำหน้ากว่าในทศวรรษต่อมา เมื่อกล่าวถึงมรดกของ เอฟ สอง เอช Banshee จะละเลยความสำคัญของมันในฐานะจุดเปลี่ยนนะคะองค์การพัฒนาเครื่องบินขับไล่ทางเรือไม่ได้ เครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบโดยบริษัท McDonnell Aircraft ซึ่งภายหลังเป็นผู้ผลิตเครื่องบินขับไล่ในตำนานอย่าง เอฟ สี่ Phantom ไอ ไอ Banshee แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าของวิศวกรรมการบินในยุคที่ผู้ผลิตเริ่มหาสมดุลระหว่างสมรรถนะ ความปลอดภัยและความยืดหยุ่นในการใช้งานเครื่องบินเจ็ต โดยต่างจากเจ็ตรุ่นแรกแรกที่มีปัญหาความเสถียรและความน่าเชื่อถือ เอฟ สอง เอช กลับมีชื่อเสียงในด้านการควบคุมที่ราบรื่นและความมั่นคง แม้จะอยู่ในสภาพการบินที่ยากลำบาก เอฟ สอง เอช Banshee ทำการบินครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นช่วงที่โลกการบินยังคงซึมซับบทเรียนจากสงครามโลกครั้งที่สอง เครื่องบินลำนี้ถือเป็นการพัฒนาต่อจากรุ่น เอฟ เอช Phantom แต่ได้รับการอัปเกรดให้มีแรงขับที่สูงขึ้น ระยะทางที่ไกลขึ้นและความสามารถด้านอาวุธที่ดีกว่า วิศวกรได้ยืดลำตัวเพิ่มพลังเครื่องยนต์ Westinghouse เจ สามสิบสี่ และปรับปรุงรูปทรงอากาศพลศาสตร์เพื่อลดแรงต้าน ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้มีทั้งความเร็วและความทนทาน เหมาะกับการปฏิบัติภารกิจในยุคสงครามเย็นที่กำลังเริ่มต้น หนึ่งในจุดเด่นของ เอฟ สอง เอช Banshee คือการใช้เครื่องยนต์คู่ซึ่งเพิ่มความปลอดภัยสำหรับการปฏิบัติการบนเรือบรรทุกเครื่องบิน เนื่องจากนักบินต้องเผชิญความเสี่ยงสูงระหว่างการขึ้นและลงบนเรือที่เคลื่อนที่ เครื่องยนต์ที่มีความน่าเชื่อถือจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง เครื่องยนต์ทั้งสองเครื่องให้แรงขับรวมประมาณ หกพันห้าร้อย ปอนด์ทำให้เครื่องบินมีความเร็วสูงสุดกว่า ห้าร้อย ไมล์ต่อชั่วโมง ซึ่งในยุคนั้นถือว่าเป็นเครื่องบินรบที่ทรงพลังและทันสมัยที่สุดลำหนึ่งในโลก อาวุธของ เอฟ สอง เอช Banshee ได้รับการออกแบบให้ตอบโจทย์ทั้งภารกิจต่อสู้อากาศและภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน ติดตั้งปืนใหญ่ ยี่สิบ มิลลิเมตร จำนวน สี่ กระบอกบริเวณหัวเครื่องพร้อมทั้งสามารถบรรทุกระเบิดจรวดหรือแม้แต่ขีปนาวุธรุ่นแรกแรกได้ทำให้เครื่องบินลำนี้สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย ทั้งคุ้มกันเครื่องบินทิ้งระเบิด สนับสนุนภาคพื้นดินหรือป้องกันกองเรือในทะเลความยืดหยุ่นนี้ทำให้ เอฟ สอง เอช Banshee กลายเป็นเครื่องบินที่ทรงคุณค่าและถูกใช้งานต่อเนื่องยาวนานในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้า ร้อยห้าสิบ ในภารกิจจริง เอฟ สอง เอช Banshee ถูกใช้งานโดยทั้งกองทัพเรือและนาวิกโยธินของสหรัฐอเมริกา และเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่เจ็ตรุ่นแรกที่ได้ขึ้นปฏิบัติการจากเรือบรรทุกเครื่องบินในช่วงสงครามเกาหลี ด้วยความมั่นคงในการบินและระยะทางที่ยาว นักบินต่างชื่นชอบเครื่องบินรุ่นนี้เป็นอย่างมาก มันยังถูกใช้ในภารกิจลาดตระเวนและถ่ายภาพทางอากาศด้วยรุ่นที่ถูกปรับแต่งให้ติดตั้งกล้องความละเอียดสูง สงครามเกาหลีคือช่วงเวลาที่แบนชีได้พิสูจน์สมรรถนะอย่างแท้จริง มันถูกใช้ในภารกิจคุ้มกันเครื่องบินทิ้งระเบิด ต่อสู้กับ เอ็ม ไอ จี สิบห้า ของโซเวียต และโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินเพื่อสนับสนุนกองกำลังสหประชาชาติ แม้ว่าความเร็วของมันจะด้อยกว่าเครื่องบินปีกกวาดของฝ่ายตรงข้าม แต่ด้วยการควบคุมที่เสถียรและอาวุธที่ทรงพลังแบนชีก็ยังคงเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวในสนามรบ หนึ่งในเรื่องราวที่น่าสนใจคือการที่ Royal Canadian Navy ได้นำ เอฟ สอง เอช Banshee เข้าประจำการในช่วงกลางทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ทำให้ประเทศแคนาดากลายเป็นหนึ่งในชาติพันธมิตรแรกที่ใช้เครื่องบินขับไล่เจ็ตประจำเรือ เครื่องบินเหล่านี้ถูกใช้ในภารกิจป้องกันน่านฟ้าทางตอนเหนือและในปฏิบัติการร่วมกับกองกำลัง เอ็น เอ ที โอ ซึ่งยกระดับศักยภาพการป้องกันของพันธมิตรอย่างมาก ในแง่ขององค์การออกแบบ เอฟ สอง เอช Banshee มีเส้นสายที่เรียบง่ายและสวยงาม ใช้ปีกตรงแบบกลางลำซึ่งเหมาะกับการบินด้วยความเร็วต่ำระหว่างขึ้นหรือลงบนเรือบรรทุกเครื่องบิน แม้ว่าจะไม่เร็วเท่าเครื่องบินปีกกวาด แต่ก็มีความมั่นคงในการควบคุมมากกว่า เครื่องบินมีครีบหางตั้งขนาดใหญ่และช่องไอเสียคู่ที่ด้านท้าย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว อีกหนึ่งจุดเด่นของเครื่องบินรุ่นนี้คือหลังคาห้องนักบินทรงฟองสบู่แบบใสที่ให้ทัศนวิสัยกว้างขวาง นักบินสามารถมองเห็นได้รอบทิศทาง ทั้งในการต่อสู้และขณะลงจอดบนเรือบรรทุกเครื่องบิน การออกแบบนี้ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจในทุกการปฏิบัติการ ในด้านเทคโนโลยี เอฟ สอง เอช Banshee นับเป็นหนึ่งในเครื่องบินรุ่นแรกที่มีระบบควบคุมความดันในห้องนักบิน เพื่อให้นักบินสามารถบินในระดับความสูงมากๆได้ โดยไม่เกิดความไม่สบายอีกทั้งยังติดตั้งเรดาร์สำหรับการนำทางและการตรวจจับเป้าหมาย ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทุกสภาพอากาศ รุ่น เอฟ สอง เอช สาม และ เอฟ สอง เอช สี่ ยังเพิ่มถังเชื้อเพลิงขนาดใหญ่และเรดาร์ที่ทันสมัยขึ้น ในยุคต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เอฟ สอง เอช Banshee ได้กลายเป็นเครื่องบินขับไล่เจ็ตรุ่นแรกที่มีความสามารถปฏิบัติการทุกสภาพอากาศอย่างแท้จริง มันสามารถบินได้ทั้งกลางวันกลางคืนและในสภาพอากาศเลวร้ายระบบเรดาร์ช่วยให้นักบินสามารถต่อสู้ได้แม้ในความมืด ซึ่งเป็นการพัฒนาใหญ่ของเทคโนโลยีการบินทางทหาร การประจำการบนเรือบรรทุกเครื่องบิน ยู เอส เอส Midway ยู เอส เอส Coral Sea และ ยู เอส เอส Essex ทำให้แบนชีกลายเป็นสัญลักษณ์ของยุคใหม่แห่งการบินทางเรือ มันคือก้าวสำคัญที่เปลี่ยนเรือบรรทุกเครื่องบินให้กลายเป็นฐานปฏิบัติการของเครื่องบินเจ็ตอย่างแท้จริง เสียงคำรามของเครื่องยนต์คู่เมื่อเครื่องบินพุ่งออกจากดาดฟ้าเรือคือภาพจำของพลังทางอากาศในยุคนั้น แม้จะถูกแทนที่ในภายหลังด้วยเครื่องบินที่เร็วกว่า เช่น เอฟ เก้า เอฟ Cougar และ เอฟ เจ Fury แต่บทบาทของ เอฟ สอง เอช Banshee ในประวัติศาสตร์การบินยังคงสำคัญ มันเป็นห้องเรียนลอยฟ้าที่สอนให้ทั้งนักบินและวิศวกรเข้าใจถึงขีดจำกัดของเทคโนโลยีเจ็ต และช่วยปูทางสู่เครื่องบินรุ่นต่อมา แนวคิดในการออกแบบของมันเน้นความสมดุลและความเชื่อถือได้มากว่าการผลักดันความเร็วสูงสุด ซึ่งทำให้เครื่องบินรุ่นนี้มีอายุการใช้งานยาวนานและมีความสามารถรอบด้าน ทั้งการต่อสู้อากาศและภาคพื้นดิน มันคือต้นแบบของเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ในยุคปัจจุบัน เอฟ สอง เอช Banshee ยังเน้นความสะดวกในการซ่อมบำรุง วิศวกรได้ออกแบบให้สามารถถอดแผงส่วนต่างๆ ได้ง่าย เพื่อซ่อมบำรุงอย่างรวดเร็วบนเรือบรรทุกเครื่องบิน หรือแม้แต่ในสนามรบการออกแบบแบบนี้กลายเป็นมาตรฐานของเครื่องบินรบทางเรือในยุคต่อมา แม้ว่าจะไม่ได้มีชื่อเสียงเท่ากับ เอฟ สี่ Phantom หรือ เอฟ สิบสี่ Tomcat แต่ เอฟ สอง เอช Banshee ก็เป็นเครื่องบินที่วางรากฐานให้กับการบินทางเรือยุคใหม่ มันพิสูจน์ว่าเครื่องบินเจ็ตสามารถขึ้นและลงจากเรือบรรทุกเครื่องบินได้อย่างปลอดภัย ซึ่งเป็นการเปิดประตูสู่ยุคใหม่ของอำนาจทางอากาศ แม้หลังจากปลดประจำการเครื่องบินบางลำยังถูกนำไปใช้เพื่อการทดลองและฝึกอบรม ซึ่งช่วยพัฒนาเทคโนโลยีด้านอากาศพลศาสตร์และเครื่องยนต์ต่อไป ทำให้แบนชียังคงมีคุณค่าแม้หลังจากออกจากแนวหน้าการรบ ชื่อ แบนชี ที่แปลว่า ปีศาจหญิงที่เปล่งเสียงร้อง ช่างเหมาะสมกับเสียงคำรามของเครื่องยนต์คู่เมื่อมันทะยานขึ้นฟ้า เสียงนั้นเป็นที่จดจำของนักบินและลูกเรือทุกคนที่ได้สัมผัส ทุกวันนี้ยังมี เอฟ สอง เอช Banshee เพียงไม่กี่ลำที่รอดมาและถูกจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ทั่วโลก เพื่อระลึกถึงยุคแห่งการเปลี่ยนผ่านของการบิน ผู้ที่ได้เห็นมันใกล้ๆย่อมรู้สึกถึงพลังแห่งประวัติศาสตร์ที่ถูกหล่อหลอมในโครงสร้างโลหะของมัน ในยุคปัจจุบัน เอฟ สอง เอช Banshee ยังคงถูกยกย่องโดยนักประวัติศาสตร์และผู้หลงใหลการบินในฐานะสัญลักษณ์ของความกล้าและความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี เรื่องราวของมันคือการเดินทางจากยุคใบพัดสู่ยุคของเครื่องบินเจ็ตอย่างแท้จริง สำหรับช่อง Tiger Base เรื่องราวของ เอฟ สอง เอช Banshee คือการเปิดประตูสู่ยุคแห่งความกล้าหาญและนวัตกรรม มันแสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณของนักบินและวิศวกรที่ไม่ยอมจำกัดตัวเองด้วยขีดจำกัดของเทคโนโลยี มรดกของ เอฟ สอง เอช Banshee ไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์ของเครื่องบิน แต่มันคือเรื่องราวแห่งการเปลี่ยนผ่านของมนุษยชาติ ความมุ่งมั่นที่จะโบยบินให้สูงขึ้น เร็วขึ้นและไกลขึ้นเสียงคำรามของมันยังคงก้องอยู่ในประวัติศาสตร์การบิน และจะคงอยู่ตลอดไปในความทรงจำของผู้ที่รักในน่านฟ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ Tiger Base ผู้ซึ่งยังคงเก็บรักษาตำนานแห่งปีกนี้ไว้ไม่ให้เลือนหายไปจากกาลเวลา